จ้าขอบคุณค่ะ
กล้องเดียว กล้องเดียวว่าหนาสิน
โอ้จ้าลูกค้าก็โอนไว้หลายอันซิมลูกนึงละแซ่บเอาอีกลูกนึงลูกนี้หกภูหกภูจุกจุกเนาะงาม
งาม
งามงาม
งามแหง
งามแหงงามแหงงามค่ะงามแน่นใส่แคปชั่นให้ไหมค่านะลูกค้า
งามอีหลีหน่วยนี่งามอีหลี
อะ จะเขียนใส่แคปชั่นอย่างแต่ละมือแต่ละเว้น
ไม่รู้นะคะก็ แต่แม่เราเข้าสิเมื่อพอดีเราซื้อไปได้กินนะมันอยู่ไกลไงยาย
มาซื้อไหมเมื่อใดที่เนี้ยมาซื้อไหมนี่ซื้อไปกินก่อน
อันก็สีกาแบบแม่ไม่ เพราะแม่มาจนกินตรงเลย
จ้าแค่กินได้เลยจ้า
เลือกเลยค่ะ งามค่ะงามค่ะคุณค่ะ
สวยมาก
ดูกันจอง
ทุเรียนกับแม่ค้าไหนสวยกว่ากัน
โอ
เลื้อกยากเลยทีนี้
ยของเขาสร้างมาคู่กัน <laughs> เขาสร้างมาคู่กัน
มันจ้างมาคู่กัน
แม่ค้าก็สวยทุเรียนก็สวย
กินกันไม่ลงเลยใช่ไหมแม่ค้ากับลูก
จ้า
ทุเรียนกินกันไม่ลง
ลูกค้าก็งามจ้า
สะใจมาก
เดี๋ยวลูกค้าเรียกมานานก่อนนะไหมคะปอกลูกนี้แป๊บนึง
มาส่งต่างจังหวัดกับส่งเหมือนกัน
จ้ามีค่าส่งมาได้เลยจ้ะ ส่งไปเป็นหน่วยเลยส่ง วัสดุ งามบ่คนท้ายจ้า
งามจ้า
มาก
จ้าจ้าขอบคุณค่ะลูกค้าใส่ถุงไหมจ้าไม่ใส่ถุงจ้าลูกค้า ป้า นี่ถึกใจคักเนาะลูกค้าเนาะ
ถึงใจแห้งใจแห้งงามดี
ถึกใจแห้งลูกค้าว่าถึกใจแห้งนะ
อยากมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสมา
มันเลยมันบ่มีจังหวะเนาะลูกค้าเนาะ
อืมงามหลายจ้า
งาม สวยไหมพีท
สาวลาดพร้าวคือว่าอีสานได้สาวลาดพร้าว
สาวสารคาม
บ่
อ๋อเหรอ รอก่อนอ่ะรอก่อนค่ะไปกินที่บ้านค่ะ
วันนี้มันสวยใช่ไหมคะ
สวยใช่ไหมสวยไหมพี่เนียสวยไหมคะ สวย
ใครที่กำลังคิดอยู่ก็มาได้เลยนะร้านปิดสี่ทุ่ม ใครที่อยู่ไกลๆก็พรุ่งนี้มาร้านเปิดเที่ยงจ้ะ ร้านเปิดประมาณเที่ยงมาบ่ายโมงบ่ายสอง แล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็รอ F ในไลฟ์สด
โอ้โหแบบ
จ้ะ เดี๋ยวพ่อค้าไปขึ้นให้ F นะคะ
จุกๆไปเลย
หมกปูจุกๆไปเลย
ไลฟ์สดอีกกิโลจะบาทจ้ะ
ไลฟ์สดสั้นกันละจ้ะ
ราคาเท่ากัน
จ้ะ แล้วแต่พ่อค้าบางทีพ่อค้าแล้วก็ลดให้สองร้อย
หัวนะพี่น้อง
สองร้อยแน่ร้อยหนึ่งแน่ หรือพ่อแม่นค่าส่งเงินละร้อย
อ๋อ
ทุเรียนน่ะโลละสองร้อย
ค่าส่งนี้ส่งใส่เนี่ยคือทั่วประเทศไทย
ส่งทั่วไทยทุกจังหวัด
ส่งทั่วไทยลูกละร้อย
จ้า จ้า
ไก่ไก่ลูกละร้อยเหมือนเดิม
แม่นจ้ะลูกหนึ่งใส่ได้กองหนึ่งก็สามกองบุญละแม่เว้ยมันบ่พอหรอก เนาะ ที่เปียกกันหน่วยเดียวเลยลูกค้าให้ลูกค้าสามกองไปเลยเนาะจะได้เก็บง่ายๆพ่อ
ใช่แล้ว
จ้ะเวลาไป กินบะเบิดก็ใส่เข้าตู้เย็นไปเลย
สมใจไม่ต้องไปถึงระยองนะคะ มานี่เลย
กล่องละห้าร้อยนะเนี่ยสามกล่อง
ไปซื้อหมองอื่นแล้วของละพันเนาะ
ใช่ เนาะ
อุ้ย ว้า
ได้หลายบ่กล่องห้าร้อยได้คุ้มบ่เกินคุ้มได้เนาะ
วคุ้มแท้ เนาะเกินคุ้มเลย
กล่องห้าร้อยนี่แม่มันงามแฮง
มันมีแต่พูดยังไง
เลยก็มาถ่ายน้ำเหมือนเนี่ย ก็มาถ่ายรูปเอาไป
เอากล่องเอา เอากล่องนั้นมาให้เซลฟี่หน่อย
เอาเสื้อปีแล้วพันเนี่ย
โอ้ยเซฟฟี่รวมกันสามสี่กล่องได้ป่ะแม่โอ้ยแม่ซิมหน่วยแรกแรกๆเอาเพิ่มอีกหน่วยหนึ่ง
ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้โอ้ลูกค้าก็ให้รีวิวดีหลายขอบคุณหลายๆค่ะ
รีวิวไปเลย
ถ่ายงามๆเด้อมือกล้องเด้อลูกค้าอุตส่าห์ให้รีวิวล่ะ น่ะมีแต่ผู้ใหญ่ๆอ้วนๆงามว่าไหมค่ะ
เออ
งามงามงาม
งามแฮง
งามมาก
เอาไปท่าใดดอกเอาไปท่าใดลูกค้าลูกค้ามันซอยแซงดี้ไร
งามมาก เอาไว้อย่างนี้ก็ได
เออ
เอาแล้วแต่ลูกค้าตามสบายจ้าเลือกเลยจ้า
เลือกเลยจ้า
ไปพี่เตย สวยมาก
ได้แล้วอย่างนี้ก็ได้
มีแต่หน่วยงามๆมาเด้อจ้ามาเด้อ
เนาะ เรื่องงามงาม
ถ่ายแม่ค้าด้วย โอเคค่ะ
ทุเรียนก็สวยแม่ค้าก็สวย
เนาะโอ้ลูกค้ากับ พ่อดีดีเนาะลูกค้าก็ได้ให้กำลังใจแม่ค้าดีดี ว่าวันนี้แม่ค้าก็มีกำลังใจด้วยเนาะ
มันคำก็ยาชูกำลังนี่คำว่าสวยเนี่ย
เนาะสวยก็สวยล่ะแม่ค้าก็ของงามๆมาขายกัน
แต่ถ้าซื้อเนื้อนี่กล่องหนึ่งเป็นพันเลยนะเนี่ย
โอ้ยลองสร้างเบิ้งแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
เปลือกกูแล้ว เป็นพันเป็นพันคือละวายดีล่ะ
เกินย้ายเกินย้าย
สายกินสายกินหู้
ถ้าแถวมอถ้าแถวหนูอยู่น่ะประมาณพันแมนถ้าแถวแต่เนื้อดิ
จ้ะ เนาะ กูล่ะปาดเนาะ
ก็ถึงกล่อง
เบิ่งเบิ่งแม่จ้างค่ะ
โอ้โห ได้เนื้อโลกว่า
นั่น
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ มันได้มันได้สามกล่อง
แม่สองคู่นี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้อีกสามอันนะ
เนอะ อะไรบ่
เนาะ คุ้มคุ้ม
เกินคุ้มเลยเกิน
มีแต่คำว่าคุ้ม
เดี๋ยวลองพี่ถือเนี่ยถือแล้วก็โซน
เป็นแพ็คจ้ะ เป็นแพ็คหยิบได้เลยจ้ะเป็นแพ็คหยิบได้เลย
<laughs>
ลองพี่ถือแล้วก็ให้แม่เตยไทยนะ วันนี้มาเหมาทุเรียนเจ๊อ้อม
เหมาทุเรียนเจ๊อ้อม
ขอบคุณหลายๆค่ะลูกค้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ ขอบคุณยาย
เอฟซีสารคาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ดีใจ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้ะ
ดีใจจังเลย
ขอบคุณค่ะ
ยายมาถ่าย
อันนี้ก็ขายอยู่เด้ออันนี้คือ
ไหนไหนไหนวันนี้ดูอู้
มา F มา F กัน
เจอกันเจอกันลาดำลาใจ ลาใจลาใจ
ลาดำลาใจ I love you มาเร็วๆมาอยู่ไปยาย
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆเรียกจริงๆนะจ๊ะไม่ใช่เอไอไม่ใช่ของปลอมนะจ๊ะ
โอ้ใกล้สิบยาย
เออ แบตไปสิแบตไปสิมาเบิดบอกว่าแล้วยาย
จ้า